ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ ปีครึ่งเกือบ สอง ปี ตอนนั้นผมได้มีโอกาสเล่น Lords of the Fallen ผลงานจากทาง ซี ไอ Games ที่เขาเคยมีเกมในชื่อเดียวกันมาแล้วในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งแน่นอนความน่าสนใจที่สุดของเกมนี้ มันก็คือเกมแนว Soullike แถมเป็น Soullike ที่ดูดี มีเอกลักษณ์ คืออะไรๆก็ดูดีอะน่าคาดหวังไปหมดเลย แต่ปัญหาก็คือเกมมันโคตรห่วย โดยคำว่าห่วยที่ว่าเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเกมมันไม่สนุกนะครับ แต่ปัญหา performance และก็ game design สุดพิลึกของเขาเนี่ย มันคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้สิ่งที่เขาต้องการจะนำเสนอดูพังไปซะหมด อ่ะ ถ้าเกิดจะถามว่ามันแย่ขนาดไหน คุณคิดภาพบน Play ห้า มีอยู่ map หนึ่งวิ่งไม่ถึง สามสิบ เฟรมทั้ง map และสำหรับใครที่คิดว่า โอ้ยงั้นก็มา พี ซี สิครับ <laughs> ฮ่า พี ซี เนี่ยตัวพินาศเลย สี่ศูนย์แปดศูนย์ เฟรมตกยับยับก็มีมาแล้ว สำหรับตอนนั้นใครจะเล่นก็เอาเลย แต่ไม่ใช่กับผมแน่ๆ แต่เมื่อเวลาผ่านมาจนเกือบ สอง ปี ผมก็ได้เห็นข่าวว่าเกมเนี้ยเขากำลังจะมีภาคต่อ ผมนี่แบบ ฮะ เกมแบบนี้เนี่ยนะ จะมีภาคต่อกับเขาด้วย นั่นก็แสดงว่าเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ได้ patch เกมจนมันเรียกความเชื่อใจกลับมาได้แล้วสินะ งั้นก็โอเคครับ วันนี้เราจะไปดูด้วยกันว่า Lords of the Fallen ปี สองพันยี่สิบสาม เกมคอนเซปต์ดี แต่ดันมาตกม้าตายในเรื่อง performance เนี่ย หลังจากที่เขา patch มาพอสมควรแล้ว เกมมันจะน่าคาดหวังหรือว่า enjoy ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกม ก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาล่ะ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Lords of the Fallen หลังจากที่ผมได้กลับมาเล่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ผมจะรู้สึกยังไงกับมัน มารับชมกันได้เลยครับ ประเด็นแรกที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะให้ความสนใจที่สุด โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ได้ติดตามเกมนี้มาเลย นั่นคือเกมเนี้ยมันเล่นได้แบบไร้ปัญหาแล้วหรือยัง ในส่วนนี้เพื่อความแฟร์ที่สุด ตอนที่ผมเจอปัญหา ผมเจอบนเครื่อง Play ห้า ใช่ไหม ดังนั้นการเล่นในครั้งนี้ ผมก็เลยเล่นมันด้วย Play ห้า เช่นเดียวกัน และผมก็ต้องขอยอมรับครับ ว่าเขาก็ได้ตาม patch อะไรหลายๆอย่าง จนเกมเนี้ยมันยอดเยี่ยมมากขึ้นโดยเฉพาะกับการกินสเปคเกินเหตุที่คุณคิดดูนะ ว่ามันคือเกมปี สองพันยี่สิบสาม แท้ๆ แต่ Play ห้า มันคือเครื่องที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว เอาเท่าที่ผมจำได้ในตอนนั้นเลย ผมจำได้ว่า Input Lag ของเกมเนี่ยมันค่อนข้างสูง กลิ้งไม่ออกไม่ก็กดตีแล้วตีเกินจำนวน frame rate ตกแล้วตกอีก จนบาง map เล่นต่อแทบไม่ไหว ยิ่งกับในเกมนี้เขาจะมีระบบโดดเด่นที่เรียกว่าโลก Umbran ไอตอนอยู่ในโลกปกติอะไม่เท่าไหร่พอเล่นได้ แต่พอตัวเกมเข้าสู่ gameplay ของโลก Umbran เมื่อไหร่นะ อืม lag ซะจนแทบอยากจะขว้างจอยทิ้ง อันนี้คือยังไม่นับพวกฉากที่บอสโชว์ power ทั้งหลายอีก ฉากไหนถ้าอลังการเยอะๆ โชว์ particle effect เยอะๆเนี่ย อย่าหวังเลยครับว่าเกมมันจะลื่น ผมเล่นไปราวๆสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดแพ้เพราะว่าบอสมันเก่งคือรับได้นะ แต่ว่าแพ้เพราะว่าเกม lag เนี่ยรับไม่ได้จริงๆ และแถมบนเวอร์ชัน พี ซี ที่น่าจะคาดหวังได้มากกว่า มันก็คืออะไรที่ระทมซะจน พี เอส ห้า ดูดีไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมเด้ง เฟรมตกแม้ว่าคอมคุณจะเป็นแสน แถมบางคนแจ้งมาเลยว่ามีอาการไอเทมหาย ไม่ก็ปราบบอสไปแล้ว แต่พอเปิดเกมมาใหม่บอสโผล่มาให้สู้ใหม่เฉยเลยคือสำหรับเกมเนี่ยมันคือเกมที่ระทมในเรื่อง performance หนักที่สุดแล้วจริงๆ ทั้งๆที่ตัวเกมมันมีมาตรฐานของ Soullike อยู่ค่อนข้างครบเลย ภาพก็ไม่ได้แย่ แถมมีไอเดียเจ๋งๆเป็นของตัวเองอีก โดยที่สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกมมันเน่าได้ขนาดนี้ ผมว่าตอนนั้นก็น่าจะเป็นเพราะ Unreal Engine ไฟว์ เนี่ยแหละครับ ที่ตอนนั้นเกมไหนที่ใช้ Engine ตัวนี้ภาพมันจะสวยทุกเกม แต่ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพมันก็ยับทุกเกมเช่นกัน ต้องมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ปลายๆเลยอะถึงจะดีขึ้นมาหน่อย ก็นะ พอเทคโนโลยีใหม่ๆกับฮาร์ดแวร์ที่ตามกันไม่ทันก็จะประมาณนี้แหละ แต่หลังจากที่ในช่วง Day วันที่ player หลายๆคนด่ากันยับ ทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและก็ตาม patch เกมออกมาอีกเพียบ ทั้งในด้านของประสิทธิภาพ Content รวมไปถึงการแก้ไขดีไซน์เกมที่เป็นมิตรต่อผู้เล่นได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้ตามว่าเขา patch อะไรเพิ่มเติมในตอนไหน แต่สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือณวันเนี้ยการ patch อะไรพวกนี้มันก็ทำให้เกมเข้าขั้นสมบูรณ์ แล้วพอเกมมันสมบูรณ์เกมมันก็จะสนุกมากขึ้น เพราะว่าเราจะได้ใช้ฝีมือแบบเต็มที่ ไม่มี Input lag ไม่มีกระตุก ไม่มีเกมเด้ง หลบไม่พ้นก็คือเรากากเอง แต่ถ้าเกิดชนะก็คือเราเนี่ยแหละเก่ง ไม่ได้ฟลุกหรือว่าโชคช่วย แล้วก็ไอ้พวกเกมดีไซน์แปลกๆทั้งหลายเนี่ย มันก็ได้หายไปหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นไอ้ลุงปาไฟเนี่ย patch Day วัน บางทีคือมันอยู่สุด map แท้ๆ เรายังมองไม่เห็นมันเลย แต่ว่ามันสามารถปาไฟใส่เราได้เนี่ยนะ หรืออย่างไอตัวหัวหนามเนี่ย ใครที่เล่นตอนเกมออกช่วงแรกๆ ไอ้บ้านี่มันโหดยิ่งกว่าบอสบางตัวซะอีก แต่พอ patch มาแล้วมันก็โอเคยิ่งขึ้น คือประมาทไม่ได้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้โกงจนเราจะไม่อยากเจอมันอีกต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดจะถามว่าบน Play ห้า เนี่ยมันลื่นจนไม่มีอาการอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ เอาจริงๆ ฉากไหนที่เอฟเฟกต์มันหนักมากๆ มันก็มีบ้างครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เล็กน้อยไม่ได้มีอาการหนักขนาดนั้น เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดมากแบบต้อง หกสิบ เฟรมนิ่งๆ ลดมา ห้าสิบ ไม่ได้เลย สำหรับเกมนี้ในเวลานี้บน Play ห้า คือโอเคมากๆแล้ว ทำให้ใครที่ตัดสินใจจะกลับมาเล่นเพราะว่ามี Play ห้า เนี่ย ผมว่าโอเคเลย น่าจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุด แล้วสำหรับบนเวอร์ชัน พี ซี ล่ะ โอเคหรือยัง สำหรับบนเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ลองอะไรเยอะ เท่าที่ลองมาเนี่ย ผมใช้เวลาลองไปราวๆหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้เจอปัญหาหนักๆ อย่างพวกเกมเด้ง เกมพังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอบน พี ซี ส่วนมากจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจครับ ยกตัวอย่างเช่น Texture โหลดไม่ทันเป็นบางครั้ง แล้วก็ frame time เนี่ยไม่นิ่งเอาซะเลย คือสำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดจะเอาให้เสถียรเอาให้เฟรมนิ่ง ผมแนะนำให้ปรับที่ High ก็พอ ส่วนสำหรับการปรับภาพระดับสูงสุด ก็จริงอยู่ที่มันเล่นได้ครับ เปิด ดี แอล เอส เอส กับ Frame Gen คือเฟรมพุ่งเป็นร้อยได้แบบสบายๆ แต่ว่ามันไม่เสถียรเลยอะเล่นนานๆและหงุดหงิดแน่ๆ กลับกันในการปรับ High โดยไม่เปิด Upscale อะไรเลย เฟรมมันกลับนิ่งและก็ภาพโคตรสวย ดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีการ์ดจอพวก อาร์ ที เอ็กซ์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ หกพัน Series ขึ้นไป เล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่าต้องเลือกปรับเอาสักหน่อยตามความเหมาะสม ส่วนกับใครที่ไม่ชัวร์ในเรื่องของสเปคคอม อันนี้ผมแนะนำให้เล่นบน Play ห้า ไว้ก่อน ภาพก็สวย สีก็สวย ปัญหาก็ไม่เยอะ แถม frame rate อย่างนิ่ง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากเล่นบน พี ซี จริงๆ แบบชีวิตจะต้อง พี ซี เท่านั้น เกมนี้ก็มีให้ลองเล่นบน Game Pass ครับ ถ้าเกิดใครที่อยากลองเล่น ผมว่าไปลองเล่นในนี้ก่อนก็ไม่ได้เสียหาย อ่า นั่นแหละครับ ภาพรวมจากการแก้ไขอย่างหนักหน่วงของเกมนี้เขา ก็ต้องชื่นชมแหละเนาะที่เขาไม่ได้ทำเกมออกมาแย่แล้วก็ทิ้งเลย แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รีบขนาดนั้น และก็ขัดเกลาจนดีก่อนค่อยมาวางขาย ในด้านภาพลักษณ์หรือว่ากระแสตอบรับของผู้เล่นต่อตัวเกมเนี่ย มันก็คงไม่มีใครกังขาในช่วง Day one แน่ๆ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ยังไงซะ เกมมันก็เข้าขั้นสมบูรณ์แล้วอะเนาะแล้วการประกาศจะทำภาคสองมาขนาดเนี่ย มันก็เป็นข้อการันตีเลย ว่ายังไงมันคาดหวังได้อย่างแน่นอน ดังนั้นไปลองดูกันครับ สนุกถูกใจไหม อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าเล่นได้แบบไร้ปัญหา อันนี้ผมค่อนข้าง confirm อ่า ในส่วนของปัญหาจุกจิกเนี่ย อันนี้ผม confirm ให้แล้วเนาะว่าเกมเขาดีขึ้น บน Play ห้า เนี่ยยอดเยี่ยมไปเลย ส่วนบน พี ซี ก็อาจจะต้องปรับแต่งและก็เช็คสเปค recommend เขาสักหน่อย ถ้าเกิดอยู่ในช่วงแนะนำมันก็รับประกันได้เลยว่าเล่นได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าทีนี้มาเข้าประเด็นใหญ่กันเลยดีกว่า ว่าโอเค เกมเล่นได้อะรู้แล้ว แต่จะเล่นได้สนุกไหม อันนี้เดี๋ยวมาลองฟังไปด้วยกันครับ ก็สำหรับ Lords of the Fallen นี่คือเกม Soullike ที่เรียกได้เลยว่าเป็นอีกเกมที่ยกอะไรหลาย ๆ อย่างจาก Soulsborne มาใช้แทบทั้งดุนไม่ว่าจะเป็นความยาก การออกแบบฉาก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ วิธีการเล่น รูปแบบการลงโทษ กลิ่นอาย จังหวะการวางศัตรู การอัปเกรด การใช้ไอเทม รวมไปถึงวิธีการเล่าเรื่องในหลาย ๆ ส่วน นี่ก็คือเกมที่น่าจะพูดได้อย่างเต็มปากเลย ว่ามันคือเกมที่ไปยกระบบหลาย ๆ อย่างจาก FromSoftware มาใช้ จนอาจจะเรียกได้ว่านี่คือเกม Souls clone มากกว่าที่จะเป็น Souls-like เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบเกมยากไม่มีอะไรมาชี้นำหนีไปครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้เกม Souls แต่มันไม่ยอมออกภาคใหม่มาสักทีหนึ่ง เกมนี้มันก็ทดแทนแก้ขัดได้ดีระดับหนึ่ง ส่วนสำหรับในเรื่องของความสนุก ส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็สนุกดีครับ งั้นผมจะขอพูดถึงประสบการณ์ในการเล่นครั้งนี้ให้ฟังกันละกันนะ เพราะว่าบอกตามตรงเลย ว่าตอนเล่นครั้งแรกเจออะไรมาบ้างก็ลืมไปแล้ว อย่างแรกนั่นคือตัวเกมเนี่ยเขาจะเน้นให้เราเล่นแบบ parry มากขึ้น โดยเฉพาะกับบอสหลายๆตัวคือเขาแนะนำเลย แค่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะเล่นแบบกลิ้งหลบหรือว่ารักษาระยะไปแทน เกมก็ไม่ได้บังคับ ชอบแบบไหนก็เล่นไปเลยตามสไตล์ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกเล่นแบบ parry ผมว่าการเล่นแบบเนี้ยมันเร้าใจดี เพราะว่าสำหรับการ parry เนี่ยมันจะค่อนข้างมีกลิ่นอายคล้ายๆเซกิโร่นิดนึง นั่นคือเราไม่ได้ parry เพื่อให้ศัตรูเป๋และก็เสียบเลยแบบ Dark Souls แต่มันจะเป็นการ parry เพื่อทำให้ค่า posture ของศัตรูมันลดลง และพอค่า posture มันลดถึงจุดที่กำหนดศัตรูมันก็จะเป๋เพื่อทำให้เราโจมตีซ้ำได้อย่างรุนแรงมากขึ้น นั่นก็เลยทำให้การ parry ในเกมนี้ศัตรูหรือว่าบอสบางตัว มันก็เลยเน้นการโจมตีแบบต่อเนื่อง ถ้าเกิดเรารับได้หมดก็เท่ไปเลย แถมบอสก็จะล้มไวมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดพลาดแค่ฮิตเดียว เราก็อาจจะเจ็บหนัก โดยที่วิธีการ parry เนี่ยมันก็จะไปคล้ายๆกับ Perfect Guard ใน Lies of P นั่นแหละครับ คือวิธีทำมันคือการยกโล่หรือว่าอาวุธเพื่อป้องกัน แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดจังหวะมัน Perfect เราก็จะเสียเลือดค่อนข้างน้อยแถมไม่เสียจังหวะ ส่วนถ้าเกิดเราบล็อกทันแต่จังหวะไม่เป๊ะ อันนี้เราจะเจ็บหนักขึ้นมาหน่อย และก็เป๋ชะงักไปชั่วครู่หนึ่ง ซึ่งไอการป้องกันเนี่ยไม่ว่าจังหวะคุณจะเป๊ะหรือว่าไม่เป๊ะก็ตาม ยังไงซะเราก็ต้องเสียเลือดใช่ไหมไม่มากก็น้อยตามที่ผมบอก แต่สำหรับเลือดที่เสียไปมันจะไม่ได้เสียถาวรครับ เพราะว่าเราสามารถดูดกลืนมันกลับมาได้ง่ายๆด้วยการโจมตีกลับก็พอ แค่ว่าระหว่างนั้นน่ะห้ามโดนโจมตีซ้ำนะ ถ้าเกิดโดนเลือดหลอดนั้นมันก็จะหายไปเลยนี่แหละครับ ระบบ parry ของเกมนี้เขา อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใน patch Day วันเนี่ยเขาแนะนำให้เราเล่นด้วยวิธีนี้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าในปัจจุบันที่ผมมาเลือกเล่นด้วยวิธีนี้เกมมันก็ง่ายขึ้นจริงๆอ่ะ อย่างบอสตัวแรกเนี่ยจำได้เลยว่าเล่นตอน Day วันมันยากเอาเรื่อง แต่ณปัจจุบันตอนที่ผมมาเล่นด้วยวิธีนี้ เกมมันก็ง่ายขึ้นจริงๆ แค่ว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้มันก็เหมือนกับเกม Souls เกมอื่นนั่นแหละครับ นั่นคือ parry ได้ แต่ว่าต้องดูให้ดีก่อน ว่าไอ้ท่าโจมตีที่มันซัดเข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้ในการปัดป้องมากน้อยแค่ไหน ในส่วนนี้เราต้องฝึกแล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเท่านั้น เอาเป็นว่าฝึกไว้ครับ เพราะว่าศัตรูเกือบครึ่งเกมเลยเนี่ยคุณจะได้ใช้งานมันอย่างแน่นอนอ่ะแต่ว่าทีนี้มาลองฟังจุดเด่นของเกมนี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือโลกอัมบลัง อธิบายก่อนว่าโลกนี้มันคือโลกทับซ้อนภายในเกม ที่จะมีพื้นที่เหมือนกันเป็น location เดียวกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าโลกความจริงเนี่ยอาจจะมีประตูกั้นไม่ก็มีแม่น้ำขวางเอาไว้ ส่วนกับโลกอัมบลันอาจจะไม่มีในส่วนของประตู แล้วแม่น้ำก็แห้งแล้ง แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ในโลกความจริงเป็นหน้าผาโล่ง แต่กับอัมบลันมันคือรัง monster ที่เราสามารถใช้เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าความหมายของอัมบลันเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนโลกวิญญาณหรือว่านรกทำให้เมื่อเข้าสู่โลกแห่งนี้เกมมันก็จะมีอันตรายมากขึ้น เช่นว่าจากเดิมเราอาจจะต้องสู้กับมอนสตร์ตามทางอยู่แล้ว แต่เมื่อพอเข้าสู่โลกอัมบลันปุ๊บ เราก็ต้องสู้กับ monster ตามทางปกติ บวกกับ monster ในโลกต่างมิติที่มันมากันแบบไม่เคยหยุดหย่อน บางตัวก็กากเหลือเกิน ชิ้นเนื้อเดินได้ดีๆนี่เอง แต่บางตัวมันก็เก่งเอาเรื่อง ข้อดีก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในโลกนี้นานขึ้น เงินหรือว่าค่า Vigor ที่เราจะได้รับในการต่อสู้ มันก็จะเพิ่มมากขึ้น ยิ่งอยู่นานระดับการคูณค่าเงินมันก็จะยิ่งสูง แลกมาด้วยการที่ศัตรูในเกมเนี่ยมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆเนาะ จากที่แบบไม่มีอะไรเลย มันก็อาจจะกลายเป็นตัวที่โหดสัตว์ระดับบอส เผลอๆมันตบเราแค่เปรี้ยงเดียว เราก็อาจจะเดี้ยงได้เลยแบบสบายๆ แต่พอเอาเข้าจริงแล้ว ผมว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยโลกอัมบรันมันก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น อย่างริปเปอร์ยมทูตเจ้าเก่า ที่เมื่อก่อนเจอหน้าไม่ได้เลย แม้ว่าจะเป็นตัวธรรมดาก็ตาม แต่ตอนนี้ใช้ฝีมือแค่นิดหนึ่งก็สามารถสู้มันกลับได้แบบสบายๆแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมรู้สึกว่าเงื่อนไขที่ทำให้โลกนี้มันอันตรายมากขึ้น มันก็ไม่ได้มารัวๆเหมือนแต่ก่อน ถ้าเกิดเป็น patch Day one นะ โอ้โห แป๊บๆแม่งคูณสามแล้ว ชิบหายแล้วโอกาสรอดน้อยเหลือเกิน แต่กับ patch ปัจจุบันเหมือนกับว่าเขาจะทำให้มัน casual มากขึ้น ประมาณว่าถ้าเกิดไม่ได้อยู่นานจริง ค่า dread ที่จะทำให้โลกนี้มันอันตรายมากยิ่งขึ้น มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไวขนาดนั้น ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วล่ะครับ ว่าอยากจะเข้าไปไหมไอ้โลกสุดโหดร้ายแห่งเนี้ยแต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าจะอยากเข้าไปไหม มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถเลือกได้นะครับ อย่างแรกเลยที่คุณต้องเข้าใจไว้ก่อน ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะผ่านแม่น้ำหรือว่าหน้าผาในบางจุด อันนี้เราก็ต้องเข้าสู่โลกอัมบลันเท่านั้น และอย่างที่สอง ถ้าเกิดคุณพลาดตายในการต่อสู้ เราก็จะถูกส่งเข้ามายังโลกอันบลันในทันที ดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่ทางเลือกครับไอ้โลกบ้าเนี่ย แต่มันคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง ที่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเข้ามาเจอกับมันไม่มากก็น้อย แต่ว่าทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าการที่เราจะเข้าไปสู่โลกอัมบลันเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างสำหรับวิธีหลักๆนะครับจะมีอยู่ประมาณสามวิธี วิธีแรกนั่นคือเราพลาดตาย ในกรณีนี้เราจะฟื้นขึ้นมาทันทีในโลกอัมบลันในทันที พร้อมกับชีวิตที่เหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วิธีที่สองคือการใช้งานตะเกียงของเรา วิธีนี้ถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นการคอต่อต่อก็ได้มั้ง เพราะว่าผลลัพธ์ก็คือเราเนี่ยจะโดนโยนเข้าสู่โลกอัมบลันเหมือนกัน แล้วเลือดมันก็จะเหลือครึ่งเดียวอยู่เหมือนเดิม ส่วนวิธีที่สาม อันนี้ไม่เชิงเข้าไปเต็มตัว นั่นคือการใช้ตะเกียงส่อง วิธีนี้แม้ว่ากายหยาบจะไม่ได้เข้าสู่โลกอัมบลันเลยก็ตาม แต่มันก็ทำให้เราสามารถส่องดูได้ว่าแต่ละพื้นที่ของอีกโลกเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้น เช่นว่าตรงนี้พื้นที่สามารถไปต่อได้ไหม ตรงนี้มี monster หรือว่า item หรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเจอกับ monster ประเภท Umbral Parasite เนี่ย การใช้ตะเกียงส่องคือจำเป็นเอามากๆเลย เพราะว่า monster ประเภทนี้มันจะไม่ปรากฏขึ้นมาในโลกแห่งความจริง แต่มันจะชอบแอบซ่อนอยู่ในโลกต่างมิติ แล้วก็คอยฮิวเลือดให้กับ monster ที่เราต้องต่อสู้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่กำจัดมันก่อน เราก็อาจจะสู้ไม่ไหว ในส่วนนี้เลือกวิธีจัดการเอาได้เลยครับ ว่าจะเข้าสู่โลกอัมบลันแล้วก็ไปตบมันทิ้ง หรือว่าจะไล่ส่องตะเกียงหาตัวให้เจอแล้วก็ใช้ตะเกียงทำลายมันซะ จริงๆแล้วตะเกียงของเราเนี่ยมันก็สามารถทำประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นส่องแสงสว่างในที่มืด หรือแม้แต่กระชากวิญญาณของศัตรูออกมาชั่วขณะ เปิดช่องว่างให้เราเข้าไปโจมตีฟรีในระยะเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วยังไงการส่องตะเกียงเนี่ยเราก็ต้องระวังไว้อย่าส่องซี้ซั้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณแจ็คพอตส่องไปเจอ monster อยู่ตรงหน้าเราเป๊ะๆเลย คุณก็อาจจะโดน monster จากโลกนั้นลากไปสู่อีกโลกเลยก็ได้แบบไร้การขัดขืน จริงๆแล้วไอ้เรื่องแจ็คพอตเนี่ยที่ต้องระวังมันก็ไม่ได้มีแค่การส่องมั่วแล้วเจอแจ็คพอตเท่านั้น การหยิบไอเทมมั่วซั่วแบบไม่ระวังเลย มันก็อาจจะเป็นกับดักของ monster ที่ดักแง้มผู้เล่นได้อยู่เหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดใครที่หลงเข้าไปในโลกอัมบลันแล้ว ดันเกิดกลัวไม่ไหว แล้วอยากจะกลับสู่โลกความจริง มันก็มีวิธีง่ายๆครับ ยกตัวอย่างเช่น กลับจุด save ไปพักซะ ไม่ก็เดินตามหาพวกรูปปั้นที่มันจะกระจายอยู่ในฉาก ซึ่งผมบอกเลยว่าบนโลกมนุษย์เนี่ยยังไงก็ง่ายกว่ากันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทนสี เพลงประกอบที่เป็นมิตร หรือแม้แต่การใช้ไอเทมฮิวเลือดที่มันฮิวได้เต็มหลอดจริงๆ ไม่เหมือนกับตอนอยู่ในอันบลันน่ะที่การฮิวเลือดมันจะเพิ่มแค่ครึ่งเดียว ส่วนที่เหลือคุณต้องไปเสี่ยงดูดเลือดจาก monster เท่านั้น ประมาณว่าโลกความจริงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกราะอีกชั้นหนึ่งที่ถ้าเกิดเราพลาดตายขึ้นมา เราก็ยังมีโลกอัมบลันไว้รองรับ ไม่ได้แบบพลาดตายปุ๊บก็กลับจุด save เลยเหมือนกับเกมอื่นๆ ส่วนกับเรื่องที่เหลือ อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่อง basic ที่เกม Souls ส่วนใหญ่เคยทำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ Backstab ที่จะเป็นการนำระบบชาร์จโจมตีจากด้านหลังทำให้ศัตรูล้ม แล้วก็โจมตีซ้ำแบบ Bloodborn มาใช้ หรือแม้แต่ระบบเงินที่เกมนี้จะเรียกว่า Vigor ซึ่งตอนตายมันก็จะตก แล้วมอนแถวนั้นก็อาจจะกินเข้าไป ถ้าเกิดอยากจะได้คืน เราก็ต้องปราบ monster ตัวนั้นให้สำเร็จเท่านั้นการสู้กับบอสที่เราจะสามารถเรียกเพื่อนมาออนไลน์ช่วยเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้วิธีเรียก เอ็น พี ซี มาช่วยสู้ อันนี้เราจะสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นบอสใหญ่อย่างเดียวเท่านั้น ระบบ checkpoint ที่จะใช้วิธีแบ่งเขตตามโซน โซนหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง ซึ่งเราก็สามารถใช้มันในการวาร์ปไปยังจุดต่างๆ หรือจะใช้เป็นจุดในการ up level ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ในเกมนี้มันจะพิเศษในเรื่องนี้ขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราสามารถสร้าง checkpoint ได้ด้วยตัวเอง ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Vestige Seeds วิธีทำก็ง่ายๆครับ นั่นคือให้เราออกไปตามหา Vestige Seeds ให้พบซะก่อน มีหลายวิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อจากร้านค้าภายในเกม หรือแม้แต่ฟาร์มกับศัตรูระดับสูงบางตัว จากนั้นก็ให้เราตามหาครับ ว่าจุดไหนภายในเกมเนี่ยที่มันมีดอกไม้ขึ้น นั่นแหละจุดที่เราจะสามารถสร้าง checkpoint ได้ด้วยตัวเองข้อดีของมันก็คือมันใช้ได้เหมือนกับ checkpoint แบบปกติเลย แล้วส่วนใหญ่ตำแหน่งมันจะชอบอยู่หน้าห้องบอสอะผมบอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหลักหนึ่งที่ทำให้เกมนี้มันง่ายยิ่งกว่าเกม Souls ปกติ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดจะใช้ในการวาร์ปไปยัง checkpoint อื่นเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะวาร์ปไปยังจุดที่ปลูกด้วยเมล็ด เราก็จะสามารถวาร์ปไปยังจุดปลูกล่าสุดได้เท่านั้น หรืออย่างการตีบวกที่เราต้องไปตามหาแร่ให้เหมาะสมกับลำดับขั้น ถ้าเกิดเป็นอาวุธที่พิเศษขึ้นมาหน่อย การอัปเกรดก็ต้องใช้แร่ชนิดพิเศษที่เหมาะสม และนอกจากการตีบวกความรุนแรงเพิ่มในอาวุธแล้ว เราก็สามารถติดตั้งรูนลงในอาวุธ เพื่อทำให้อาวุธเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของการอัปเกรดอาวุธส่วนตัวแล้วธรรมดามากครับ โดยรวมแล้วมันจะคล้ายกับ Bloodborn ไม่ก็ Dark Souls สาม ที่เราจะสามารถทำได้แค่อาวุธและก็โล่เท่านั้น แต่กับการอัปเกรดไม้กางเขนที่ใช้ในการเพิ่มเลือดกับตะเกียงของเรา อันเนี้ยผมว่าแปลกดี อย่างกรณีของไม้กางเขน แน่นอนว่าเราก็ต้องไปตามหาไอเทมที่ต้องการมาให้พบ แล้วก็นำมันไปมอบให้กับ เอ็น พี ซี ที่เราต้องการ โดยที่การอัปเกรดมันจะสามารถอัปเกรดได้ทั้งคู่เลย ทั้งประสิทธิภาพและก็จำนวนการใช้ เพียงแต่การอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดสลับสลับกัน เช่นครั้งแรกอาจจะเป็นการอัปเกรดจำนวนครั้ง ส่วนการอัปเกรดครั้งที่สองจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การอัปเกรดครั้งที่สามก็จะกลับมาเป็นการเพิ่มจำนวนครั้งอีกครั้งหนึ่ง และสำหรับในส่วนของการอัปเกรดตะเกียงเนี่ย อันนี้ก็คือจำเป็นเอามากๆเลย การอัปเกรดเนี่ยจะคล้ายกับการอัปเกรดไม้กางเขนนั่นแหละครับ นั่นคือไปหาไอเทมที่ต้องการมาให้ได้ซะก่อน แต่ว่าการอัปเกรดของมันจะเป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างจำเป็นกับการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มจำนวนการกระชากวิญญาณ การเพิ่มช่องใส่ลูกตาที่ทำหน้าที่คล้ายรูน และก็การเพิ่มความคงทนต่อค่า Dread ส่วนที่เหลือจะเป็นในเรื่องของการออกแบบในยุคกลางผสมผสานกับธีมโกธิกที่ความเจ๋งของมัน มันจะไม่ได้มีแค่ในเรื่องของธีมเท่านั้น เพราะว่าการออกแบบและวิธีการเดินทาง ผมชอบตรงที่ว่ามันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับ Demon Souls พอถึงจุดหนึ่ง เราจะสามารถเลือกเดินทางไปยังดินแดนไหนก่อนก็ได้ เกมไม่ได้บังคับ แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านดินแดนนี้ไปแล้ว อีกดินแดนหนึ่ง monster มันก็จะเก่งขึ้น นั่นจึงทำให้ moment ที่เราจะโกงแบบข้ามขั้น แล้วก็ย้อนกลับไปเล่นจุดที่มันอ่อนกว่า มันเลยเป็นไปไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ตอนผมเล่นครั้งแรกเนี่ย ผมเล่นเขตสายฟ้าก่อน ตอนไปเล่นมันก็ไม่ได้ยากอะอาวุธบวกสามก็สามารถใช้ลุยได้เลยประมาณหนึ่ง แต่พอมาเล่นรอบนี้ ดินแดนสายฟ้าผมก็เลือกไปในลำดับที่สี่ และผมก็พบว่ามอนมันโคตรอึด ยาอัพมาห้าขั้น อาวุธบวกแปด แต่ทำไมศัตรูใน map นี้ถึงอึดขนาดนี้กันนะ นั่นจึงเท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก่อน เกมก็ไม่มีผล อยู่ที่เราแล้วแหละในส่วนเนี้ย ถ้าเกิดมันไม่ได้มีไอเทมที่เราต้องการจริงๆ ผมว่าเลือกอันที่ใกล้ที่สุดอะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องเดินจนเหนื่อย อ่ะ และแถมอีกนิดนึง เผื่อใครที่คิดว่าโหยเกมแนวเนี้ยมันหลงทางง่ายชิบเป่งเลย เพราะไม่มี minimap ให้ คือผมอยากจะบอกว่าเกมนี้มีแผนที่ครับ แต่มันจะเป็นแบบเป็นแผนที่ภาพที่จะใบ้จุดที่เราต้องไปจริงๆเท่านั้น ไม่มี minimap ไม่มีลูกศรชี้บอกทาง คือมันไม่ได้ง่ายแบบจับมือทำเลยก็จริง แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่บอกอะไรเลยแหละนะ สรุปแล้วในด้านภาพรวม เกมนี้มันก็คือเกม Dark Souls ผสม Demon Souls ผสม Bloodborne ผสม Sekiro แล้วก็ใส่ความอึดอัดที่ dark ยิ่งกว่าเกมต้นฉบับเข้าไปแบบหลายขุม เอาจริงๆแล้วเกมเนี่ยหยิบยกอะไรหลายๆอย่างจากเกม Souls มาค่อนข้างเยอะ คือจะเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจหลักเลยก็ได้ หรือแม้แต่บางอย่างเรียกว่าก๊อปมาทั้งดุ้นแบบแทบจะแปะตุ้มเลย ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงเกินจริง แค่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าอ้าวแล้วมัน enjoy ได้ไหม คือแน่นอนว่าถ้าเกิดจะเทียบกับเกมต้นตำรับมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดจะบอกว่ามันคือเกมที่สนุกระดับหนึ่ง อันนี้ผมก็เห็นด้วยครับทำให้ใครที่ชื่นชอบเกม Soullike ที่ไม่ได้ยากป่าเถื่อนมากเกินไป ผมว่าเกมเนี้ยตอบโจทย์เลย จนเผลอๆนี่อาจจะกลายเป็นเกม Soullike ที่ง่ายที่สุดเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่คราวนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาแต่อวย มาลองฟังข้อเสียกันบ้าง เพราะว่าผมก็มีเรื่องที่อยากพูดอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ monster reuse โคตรเยอะ ยกตัวอย่างเช่นไอหมาพวกเนี้ยใช้บ่อยเกินอะเปลี่ยน map ทีหนึ่งก็เปลี่ยนธาตุทีหนึ่ง map นี้เป็นตัวธรรมดา map นี้เป็นตัวพ่นไฟ map นี้ปล่อยน้ำแข็ง แต่นอกจากนั้นแล้วที่เหลือไม่ว่าจะเป็นวิธีสู้หรือว่าวิธีรับมือมันก็ตัวเดียวกัน หรืออย่างในกรณีของบอสหลายๆตัว เจอครั้งแรกโอ้โห อลังการใช้ได้เลย สู้ยากเหลือเกิน แต่พอเล่นไปอีกพักหนึ่ง เอ๊ะทำไมเขาถึงเอาบอสพวกนี้มาเป็นศัตรูข้างทางไปซะงั้น อย่างไอ้บอสรูปปั้นหินหน้าคนเนี่ย ในโลกอัมบรอนเจอบ่อยเหลือเกิน ส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่ามันท้าทายเลย แต่มันซ้ำซากแล้วมันก็น่ารำคาญเกินไปหน่อย เพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นบอสข้างทาง แต่ความสามารถมันก็คือตัวเดียวกับบอสที่เราเคยเจอเลยอะที่สู้ไปบางทีก็ไม่คุ้ม ผมเลยไม่รู้ว่าจะสู้ไปทำไม วิ่งหนีเอาแทนก็ได้ และสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ชอบเอาซะเลย และก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือวิธีการหลบ โดยที่วิธีการหลบภายในเกมนี้ผมเกลียดมากๆ ระบบเนี่ยเขาจะใช้คล้ายๆกับ God of War ประมาณว่าถ้าเกิดกดทีเดียวจะเป็นการฉะถอย แต่ถ้าเกิดกดสองทีย้ำๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็นการกลิ้งหลบ แต่มันจะมีข้อแตกต่างกันตรงที่ว่าการฉะถอยเนี่ยเราจะทำได้เมื่อเราล็อกเป้าศัตรูเท่านั้น ถ้าเกิดไม่ล็อกอะไรสักอย่างเอาไว้ เกมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นการกลิ้งหลบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเหมือนจะดีนะที่เกมมีตัวเลือก แต่พอเอาเข้าจริงเวลาโดนลุมแล้วเผลอกดล็อกเป้าไว้เนี่ย การฉะหลบมันไม่พ้นน่ะ ทรงแบบนี้บางทีจะต้องกลิ้งหลบเท่านั้น แล้วตรรกะแบบเดินถอยเดินถอยเพื่อรักษาระยะ หลายๆเหตุการณ์มันทำไม่ได้ครับ เพราะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน บางทีที่เหมือนจะหลบพ้นแล้วแท้ๆ แต่มอนมันก็ชอบโจมตีไหลมาโดนเราอยู่ทุกครั้งไป ดังนั้นเกมเนี่ยการกลิ้งหลบคือดีที่สุด แต่ถ้าเกิดจะไม่ใช้ล็อกเป้าเลย มันก็ไม่ได้อีกอะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ล็อกเป้าหลายครั้งเลย มันก็จะโจมตีไม่โดน คือจะทางไหนก็ปวดร้าวสินะ แบบนี้ก็ได้เหรอ และก็ข้อเสียอย่างสุดท้ายนั่นก็คือวิธีการเสพเนื้อเรื่อง คือถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องต่างๆ ที่เราจะได้เห็นตาม cutscene หรือว่าอ่านจากไอเทม เรื่องพวกนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ถึงแม้ว่ามันจะลอก Soulsborne มาแบบเต็มที่เลยก็เหอะ แต่เกมแนวเนี้ยยังไงก็ต้องเล่าเรื่องแบบนี้เท่านั้น ไม่งั้นก็คงจะไม่ขลัง แต่ว่ากับการดูเรื่องราวด้วยตะเกียง อันเนี้ยผมว่าน่ารำคาญเอามากๆเลย อันดับแรกพอเราเจอเป้าหมายที่เราจะดูเนื้อเรื่อง เราก็ต้องเข้าสู่โลกอัมบรอนซะก่อน ถ้าเกิดไม่ทำก็คือจะเข้าไปดูไม่ได้ ก็จริงอยู่ที่ส่วนใหญ่แล้วแถวนั้นมันก็มักจะมีพวกรูปปั้นที่พาเรากลับสู่โลกความจริง แต่พอกลับมาเลือดมันก็ไม่ได้กลับมานะครับ นั่นจึงเท่ากับว่าจะดูแต่ละทีก็เหมือนเอาพลังชีวิตไปทิ้งครึ่งหนึ่งตลอด แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ gameplay ที่เขาบังคับให้เราเข้าสู่โลกอัมบรันเท่าไหร่ คือถ้าเกิดมันเป็นตัวเลือกหรือว่าอันตรายแบบสุดวิสัย อันเนี้ยผมโอเค แต่ผมรำคาญ moment ที่แบบถ้าเกิดคุณจะผ่านตรงนี้ คุณจะต้องเข้าสู่โลกอัมบรันเท่านั้น คือโลกเนี่ยมันไม่ได้น่าอภิรมย์เลย ทั้งหลอนทั้งประสาทแดกทั้งน่าอึดอัด เรียกได้ว่าความน่ากลัวที่เพิ่มจากค่า dread เนี่ยเทียบไม่ได้เลยกับความอึดอัดที่เราจะได้เจอเลยด้วยซ้ำอ่านี่แหละครับ ข้อเสียที่ผมจะพอนึกออกภายในเกมนี้ ยังไงมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะตามสไตล์วิดีโอเกม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ยังไม่ใช่เกมที่ perfect ครับ และสรุปผมแนะนำให้เล่นเกมนี้กันไหม ถ้าเกิดเป็นเมื่อสักปี สองพันยี่สิบสาม ผมแนะนำให้หนีไปให้ไกลเลย เกมดีๆมีอีกเยอะ ไม่ต้องมาเสียเวลาหัวร้อนกับเกมนี้เลยก็ยังได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนนี้ อันนี้ผมแนะนำเลย โดยเฉพาะกับใครที่ชอบ Soullike ที่ดี มีมาตรฐาน เล่นได้สนุก ปรับแต่งตัวละครได้เยอะ เกมนี้ก็คือเกมหนึ่งที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง และแถมตอนเนี้ย ตอนที่ผมกำลังพากย์เสียงอยู่เนี่ย เกมเขาก็ยังอัปเดตเข้ามาไม่หยุดเลย ได้ข่าวว่ามีอัปเดตเข้ามาหลายอย่างเลยนะ ทั้ง ยู ไอ ใหม่ ทั้ง Co-op ข้ามแพลตฟอร์ม ทั้งเสียงที่ดีขึ้น ทั้งความลื่นไหลที่มากขึ้นยิ่งกว่าเดิม คือใครจะคิดล่ะ ว่าจู่ๆเกมมันจะอัปเดตตอนที่ทำคลิปเข้ามาเนี่ย เอาเป็นว่าใครที่คาดหวังกับเกมนี้อยู่ ผมแนะนำเลยครับ แม้ว่าแต่ก่อนมันจะเคยห่วยจนผมต้องส่ายหน้ามาก่อน แต่ว่าสำหรับในวันนี้มันยอดเยี่ยมมากๆ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเกมหมาในปี สองพันยี่สิบสาม สู่เกมเจ๋งในปี สองพันยี่สิบห้า ของเรา น่าเสียดายนะ คือถ้าเกิดเขาขัดเกลาให้เทพตั้งแต่แรกแล้วค่อยปล่อยออกมา ผมว่ากระแสตอบรับมันจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นข้อกังขาเหมือนกันอะว่าภาคสองเนี่ยเขาจะทำดีไหม ช่วง Day one เนี่ยมันจะไว้ใจได้แค่ไหน ในส่วนเนี้ยถ้าเกิดยังเน่าอยู่โดยที่ไม่ได้รับบทเรียนจากภาคแรกเลย อันนี้ผมว่าก็สมควรโดนด่าละ เอาเป็นว่าผมจะขอเชื่อใจเขาดูกันละกัน เอาไว้มาติดตามไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับ ว่าภาคต่อของเกมนี้เขาจะทำออกมาในรูปแบบไหน เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ